ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง จักรพรรดิอะตอม ชานมไข่มุกนั่นเองนะคะทุกคน วันนี้นะคะ เราเนี่ยจะมาเล่น challenge ใน Minecraft นะคะ คือเลื่อนไปไหนก็เต็ม feed เลยนะคะทุกคน ก็คือห้ามโดนสีแดงนะฮะ ไปสร้าง map กันก่อนเลย เดี๋ยวจะเขียนก่อนนะ โดน สีอุ้ยแดงนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ดูหม้อน้ำก่อน เราเป็นหวัดนะทุกคน ห้ามโดนสีแดง ไปเลยกันเลยนะคะทุกคน Let's go เออ เดี๋ยวลืมบอก เราเนี่ย จะต้องอยู่ให้ถึงสามวันนะคะทุกคน ห้ามโดนสีแดงนะ อยู่ให้ถึงสามวันไปลุยกันเลยค่ะ Let's go ทุกคนก็คือเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะคะ ว่าทำไมมีชื่อว่าจักรพรรดิขึ้นมาข้างหน้านะ เพราะเราจะเติมคำว่า เอ้ยไม่ใช่จักรพรรดิขออภัยนะคะ ทูตสวรรค์ก็คือเราเนี่ยแจ้งก่อนนะ เราจะเปลี่ยนโปรไฟล์โปรไฟล์นะคะ เป็นทูตสวรรค์นะคะเออแล้วก็จะเติมข้างหน้าว่าทูตสวรรค์นะคะ ก็คือจะยาวหน่อยนะคะ แค่พิมพ์ว่าอะตอมชานมไข่มุกก็ขึ้นให้แล้วปะทูตสวรรค์นะคะอะตอมชานมไข่มุกนะทูตสวรรค์เอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงในโพสต์ให้ นี่ค่ะทุกคนอู้แก ห้ามโดนสีแดง แกดู ว้าย อะไรเนี่ย map map อะไรอ่ะ โอ้ไม่ต้องใช้หรอก เก็บไว้นะคะทุกคน ต้องอยู่ให้ถึงสามวันนะ ห้ามโดนสีแดงนะคะทุกคน โอเคเราเป็นหวัดไปลุยกันเลย อันดับแรกนะคะ เกิดมาสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำกันเลยนะคะ ก็คือการตัดไม้นั่นเอง หลอดเลือดนะคะ มีคนบางคนอาจจะบอกว่าหลอดเลือดหลอดอาหารแต่เราไม่นับนะคะทุกคน สงสารเลยด้วยแอปเปิลแอปเปิลนี่ไงเสบียง แล้วเป็นหวัดนะทุกคน โอ้ยเนาะก็คืออีสานนะ เป็นคนอีสาน ทุกคนค่ะ เอิม เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องตัดไม้นะคะ แล้วก็เอาไปคราฟอุปกรณ์งั้นเราขอลัดขั้นตอนไปในการตัดอุปกรณ์กันเลยนะคะ เพื่อให้มาคลิปมันไม่ยาวเนาะ